เอานะครับก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับกับช่องอาจารย์หนูซีแซนะครับ หรือว่าอาจารย์หนูซีซีนะครับ วันนี้ก็จะมาทำตามสัญญาที่ได้สัญญาไว้ในคอมเมนต์ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี บอกว่าให้ทำการรีวิวรีวิวคลิปที่ทำการทดสอบลูกกระสุนหัวแฉกหน่อยนะครับ หัวแฉกที่เรา ดี ไอ วาย เองนะครับ ที่ทำเองแบบนี้นะครับ มันก็จะมีลูกกระสุนซ้อม ลูกกระสุน FMJ ลูกกระสุนหัวเคลือบทองแดงนะครับ หรือว่าลูกกระสุน ไอ้ แจ็คเก็ต hollow point นะครับ มันก็จะมีทั้งหมด สามสี่ อย่างนะครับ ทีนี้ในคลิปนี้น้องก็จะมาทำคลิปนะครับทำคลิปแล้วก็รีวิวให้รับชมนะครับ แล้วก็จะขึ้นภาพให้ดูนะครับภาพวิดีโอที่ผมได้ไปทำการทดสอบนะครับ ทดสอบให้ เอฟ ซี ได้รับชม เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ แล้วก็มันก็จะมีวิดีโอมันก็จะมีลูกธรรมดา
นะครับคลิปนี้ก็จะมาทำการเทสลูกที่สองนะครับลูกที่สอง
ลูกหัวตะกั่วล้วนนะครับ หัวตะกั่วล้วนก็เป็นเป็นลูกซ้อมอ่าลูกซ้อมเราหรือว่าลูกลีดลาวโน้ตที่
หัวแฉกนะครับสีแฉก ลองดูว่าประสิทธิภาพมันจะ
เราพูดกันในภาษาปืนเรานะครับ
ดีไหมครับ ผมใส่เข้าไปแล้วนะครับ
ทีนี้ การที่เราเจาะเจาะเพื่ออะไรนะครับเอฟ
ใส่แล้ว
ซี ก็จะสงสัยนะครับ ก็จะมีตั้งคำถามว่า
อืม
อาจารย์เจาะเพื่ออะไร
วนเหมือนเดิม
ทำไมต้องเจาะทำไมไม่ไปซื้อลูกนอกทำลูกต่างประเทศก็มีลูกที่ประเทศไทยก็มีนะครับ ที่ผมทำขึ้นมาก็เพื่ออยากให้ความรู้แล้วก็เป็นวิทยาทานนะครับ วิทยาทานในการที่เราจะเอาไปปรับใช้ก็ได้นะครับ คนที่มีงบน้อยนะครับ อันนี้ก็คือความรู้นะครับ อันนี้คือความรู้เราติดตัวไว้ เราไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องใช้อ่าแต่ในเมื่อเราจะใช้เรามีความรู้ติดตัวอยู่แล้ว เราจะทำมันตอนไหนก็ได้นะครับ แต่เราต้องอยู่
รูเข้านะครับอ่ารูเข้านี่
ในกฎความปลอดภัยนะครับ มี
จุ่มเป็นแฉกเข้าไปเลยนะครับ
คนที่ชำนาญนะครับคอยให้คำปรึกษานะครับ ไม่ใช่ว่าเราเห็นอาจารย์หนูซีแซไปทำแบบนี้นะครับแล้วก็เอาไปทำตามแบบนี้นะครับ
นี่รูออกนะครับ
มันอาจจะเกิด
นี่อันนี้สุดยอดนะครับ
อันตรายได้นะครับอ่าอันนี้ก่อนที่น้องจะทำน้องก็คือ
อ่านี่เทียบกับลูก เดี๋ยวเดี๋ยวให้ นี่นะครับลูกลูกที่เรายิงนะครับลูกที่ทำเองนะครับ
ศึกษามาพอสมควรนะครับแล้วก็ทดลองนะครับทดลองตั้งแต่เด็กตั้งแต่อะไรเพราะว่าเป็นคนที่
อ่านี่เรายิงผ่าไปนะครับนี่สะเก็ดมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ
ชอบ
นี่นี่นี่
อยากรู้อยากเห็นนะครับ สงสัยอะไรแบบนี้ก็ต้องไปหาจนได้นะครับ
อ่าเราให้ เอฟซีดู
ถ้ามันทำไม่ได้ก็เราต้องทำให้ได้นะครับ
อืมนะครับอ่ามันมาแตกแตกตรงนี้นะครับ แตกข้างใน
อ่า บางคนก็หาว่าผมเอามาทดสอบทดสอบเสร็จปุ๊บ
นี่เห็นไหม
อาจารย์หนูซีแซดโกหกอ่า
อืม
ไม่เนียนนะครับถ้าฝึกไม่เนียนให้ไปเรียนมาใหม่อ่าเขาหาว่าผมไปเปลี่ยนลูกกระสุนนะครับ
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้องให้ นี่มันมีหัวมันอยู่นะครับ
เวลาจะทำการยิงเวลาน้องใส่แมกกาซีนแล้วก็ขึ้นยิง
หัวหัวหัว
มันจะมีคลิปหนึ่งที่สามล้านวิวนะครับ
นี่สุดท้ายเลย
สามล้านสามแสนวิว
นี่นะครับ
ทีนี้น้องก็ทำการทดสอบแล้วก็ยิงให้มัน
เพราะว่าสงสัยนะครับยิงกับพี่เมื่อกี้นะครับ สงสัยว่าเราไปขุดในดินเห็นแต่ตัวนี้นะครับตัวนี้มันจะอยู่ข้างใน
ผ่านขวดน้ำนะครับผ่านขวดน้ำแล้วก็ไปกระทบที่ล้อยาง พอไปกระทบที่ล้อยางเสร็จปุ๊บ
ลูกกระสุนมันก็จะ ยิงเข้าฝั่งนี้
มันก็จะกระทบหน้ายางหน้าแรกแล้วก็ไปทะลุ
แล้วก็มาตีฝั่งนี้นะครับ
มันจะไปหยุดที่แก้มหน้ายาง
นี่นะครับ พี่ลองผ่าอีกนี่เห็นเห็นเห็น
หน้ายางวงที่สองนะครับ และทีนี้น้องก็ทำการพลิกนะครับพลิกกลับอ่าแล้วเอฟซีหาว่า
ลองเอาหัวที่ติดดินขึ้นมา ขุด
ผมไม่ได้ยิงลูกกระสุนนั้นนะครับ
มาเปรียบเทียบดู
เป็นลูกกระสุน หัวรูหรือว่า Jacket Hollow Point นะครับเขาบอกว่าเป็นกระสุนหัวรูซึ่งผมก็บอกแล้วในคลิปว่าเป็นกระสุนที่ดี
หัว นี่ครับลูกนัดแรก นัดแรกตั้งตั้ง
ไอวาย เองนะครับ ทำเองนะครับ
นัดแรก
ทำเองแล้วก็เอาไปทดสอบอะไรให้
ดูหัวมัน
เอฟซีได้ดู
สวยมากนัดแรก
อ่าจะได้มีความรู้ว่าเออทำนี้ทำยังไงสองข้อที่สองนะครับ
นี่ครับเราจะดูกีบมัน กีบนี่มันแตกหมดเลย
ข้อที่สองก็คือเกลียว นี่คนถามมาเยอะมาก
มีเศษมัน
คอมเมนต์เรียงกันเป็นแถวนะครับ ว่าถ้าเกิดเราทำแบบนี้เดี๋ยวก็เกลียวพังนะครับ เดี๋ยวก็เกลียวพัง บางคนก็เชื่อว่าเกลียวพังเราไปผ่าหัวให้มันเป็นแฉกเดี๋ยวเกลียวพัง แต่ในการที่เราจะทำเราต้องมีความรู้หนึ่งความรู้เรื่องขีด ประสิทธิภาพของลูกกระสุนซ้อม ลูกกระสุน FMJ ลูกกระสุนนอก ลูกกระสุนหัวรูต่างประเทศนะครับอ่าแต่ถ้าเป็นลูกกระสุนบ้านเราธรรมดานะครับถ้าเป็นลูกกระสุนหัวแบบนี้นะครับอ่าอันนี้เขาเรียกลูก
ยิงลูกนี้นะครับยิงลูกทุเรียน
แอล ไอ เอ็น นะครับ หรือว่าลีดลาวโนตเป็นลูกกระสุนลูกซ้อมหัวตะกั่วนะครับ อันนี้คือผมทำการทดสอบให้ดูนะครับอ่าเวลาเรายิงเสร็จปุ๊บมันก็จะหัวมันก็จะอยู่เหมือนเดิม ไม่ว่าเราจะยิงใส่ไม้นะครับ ยิงใส่ต้นไม้ยิงใส่อะไร หัวมันก็ยังยังคงที่ เพราะว่าเขาออกแบบมาให้มันทะลุทะลวงนะครับ ในการที่เรายิงอ่า
โอ
ในการที่เรายิงแบบนี้ยิงผ่านทะลุรถยิงผ่าน
้ยเข้าตรงนี้นะครับ นี่
ล้อรถยิงอะไรแบบนี้เขาออกแบบมาไม่เหมือนกัน แต่
เออ
คลิปนี้ที่ผมมาพูดนะครับ มาพูดก็คืออยากให้ความรู้ระหว่าง
สุดยอดนะครับลูกนี้
เออ
นี่ลูกไม้ก่อนลูกไม้ก่อน
เราทำขึ้นมากับลูกกระสุนนอกนี่
โอ้โห ดังเลย
อ่ามันจะได้ผลสักแค่ไหนนะครับอ่าไม่ว่าเราทำไม่ใช่ว่าเราทำไปมั่วๆนะครับอ่า
ไม้ก็ นี่นะครับ สวยเลยเดี๋ยว
การที่เกลียวรีดนะครับเกลียวรีดเราก็ต้องเผื่อ
นี่นะครับ พีเอฟซีทุกคนครับ
เผื่อว่าเราเจาะลึกแค่ไหน เกลียวมันมีหน้าที่รีดตรงไหนนะครับ เราไม่ใช่ว่าเราไปเจาะ เจาะหรือว่าบากลงมานะครับ ให้มันเป็นแฉกจนลึกเกินไป ถ้ามันลึกเกินไปมันจะติดจะติดขอบปลอกนะครับ มันจะมีปลอกทองเหลืองอยู่เออเราต้องต้องเลยขึ้นไปอีกนะครับ เลยขึ้นไปเพื่อให้เกลียวมันรีดนะครับ หัวกระสุนเวลายิงไปมันจะรีดนะ รีดออกไปนะครับ ในส่วนนี้น้องก็จะขึ้น คลิปให้ดูนะครับ ขึ้นคลิปให้ดูมันก็จะมีลูกกระสุนหัวรูที่เจาะธรรมดาแล้วก็ทดสอบก่อนแล้วก็จะอันที่สองก็จะเป็น
นะครับก็สวัสดีพี่พี เอฟซีทุกคนนะครับวันนี้ก็มาทำตามสัญญานะครับ ผมจะมาทำ เอฟซี บอกว่าเจาะแบบนี้นะครับผมจะยิงด้วยกันสองลูกยิงลูกเจาะโดยที่ไม่ทำการ
ลูกกระสุนหัวแฉกที่ผมทำทั้งหมดสี่แฉกนะครับสี่แฉกแล้วก็ทำคลิปทดสอบให้ดูทดสอบกับลูก
ไอ้ซ้อร่องนะครับโดยที่ไม่ผ่าแบบ
ทุเรียนนะครับทดสอบกับทุเรียน
นี่เราผ่าให้มันเป็นแฉก
อ่าประสิทธิภาพอะไรมันก็จะ
เอฟซีบอกว่าอาจารย์ครับผ่าให้มันเป็นแฉกหน่อย
แบบไหนยังไงแล้วจะไปรับชมนะครับ
เดี๋ยวจัดให้นะครับจัดให้
ไปรับชมในคลิปนะครับ
ตัวนี้ไม่ผ่านะครับยิงลูกนี้ก่อนแล้วก็จะ
เดี๋ยวพี่ๆเอฟซีคนไหนนะครับ ตรงไหนหรือสงสัยตรงไหนก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่าอาจารย์ครับทำไมมันต้องเป็นแบบนี้อ่าผมทำแบบนี้ได้ไหมนะครับถามก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาเห็นแล้วเอาไปทำนะครับอ่า
อันนี้เราเก็บไว้ก่อน
การทำมันก็ยากนะครับ ถ้าเราจะทำกับลูกจริง แต่ถ้าเราทำกับลูกหัวตะกั่วลูกแอล
ลูกแบบนี้
ไอ เอ็น แบบนี้มันทำง่าย ใครๆก็ทำได้ แต่ถ้าเป็นลูกจริงแบบนี้นะครับ
แมกกาซีนตัวนี้
เราก็ต้องมีความรู้พอสมควรนะครับว่าเราจะออกแบบให้มันบานแบบไหนนะครับ
ดูนะครับ
บางลูกที่ผมทดสอบไปทดสอบยังไงก็ไม่บานนะครับ ยิงไปแล้วก็ไม่บาน เจาะหัวรูธรรมดาไม่มีผลครับ
เรียนด้วย
มีผลแค่ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราทำเป็นแฉกแบบนี้นะครับทำเป็นแฉกแบบนี้มันก็จะได้ผลนะครับได้ผลเต็มร้อยนะครับ
นี่คือนัดแรกนะครับนัดแรก ก้าวเลย เออนัดแรกนัดเราเคลียร์ปืนนะครับ
เดี๋ยวให้เอฟซี ไปรับชมคลิปได้
นี่ลูกธรรมดานะครับเดี๋ยวไปตรวจเป้าก่อนนะครับตรวจเป้า
ตามสบายเลยนะครับถ้ารูปอะไรผมก็จะอินเสิร์ตขึ้นข้างๆให้ดูนะครับ ว่าเปรียบเทียบระหว่างลูกเดิมๆก่อนยิง
นี่ก็คือรูเข้านะครับ
กับลูกที่ทำการยิงแล้วลูกกระสุนมันแตกหรือว่าลูกกระสุนมันไม่มีประสิทธิภาพอะไรเลยนะครับ
อันนี้อันนี้รูเข้า ฝั่งนี้ รูออก นี่ครับรูออก
อ่าคลิปนี้ก็
นี่ครับรูออก
ใครชอบก็ฝากกดไลค์นะกด subscribe กดติดตามนะครับ
รูออกนี่ก็จะไม่ได้
ช่องอาจารย์หนูซีแซหรือว่าเพจเอเอ็น
ฉีกเหมือนกันครับแต่แต่แผลไม่ใหญ่เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะยิงนัด
สุทัศน์นะครับ รักแล้วก็เคารพพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ